เติมน้ำ ให้ล้นจนท่วมเนี่ยครับที่เป็นตัว เซ็นเซอร์เนี่ยนะฮะให้ต้องท่วมเซ็นเซอร์นะครับ งานของเครื่อง ตัว SHINVA 24P นะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์เปิดประตู เป็นตัวเปิดประตูครับ แต่ตะกร้า นี่ แล้วก็โหลดอุปกรณ์เข้าไปนะครับ แล้วเราก็ปิดประตู เป็นประตูไฟฟ้านะครับใช้ดันเข้าไปอย่างเดียวดันโน้มเข้าไป ตัวทำทุกครั้งนะครับให้มาอยู่ที่โปรแกรมเห็นไหมครับเนี่ยโปรแกรมที่เป็นตาราง หมากรุกนะครับแล้วกดโอเคเข้าไป ตอนนี้เป็นการ เลือกนะครับโปรแกรม Standard Sterilize Cycle แล้วกดโอเคไปเราเลือกที่อุณหภูมิ 121 หรือ 134 นะครับแต่ส่วนใหญ่ Standard เราจะเลือกที่ 111 แล้วเรากดโอเค กดโอเคอีกหนึ่งครั้งนะครับอันนี้เครื่องทำงานแล้ว ใช้ นึ่ง 6 ครั้งนะครับแล้วก็ ถ่ายน้ำออก ตำแหน่งที่การถ่ายก็สายนะครับจะมีสาย สองตำแหน่งตรงนี้ เราก็ให้กดเข้าไปตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลย แล้วก็เอากระป๋องมาลองให้กึ๊กแล้วออกก็บีบตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงออก ต้องบีบแล้วก็ดึงออกนะครับไม่งั้น ตัวที่มันล็อกมันจะไปกระชากทำให้โอลิงมันขาดได้นะครับ